ด้วยดวงใจ ยินดีขอเชิญร่วมอัญชุลี ชนทั่วแดนแผ่นดิน ถวายพรแด่พระองค์ เชิญถวายพระพร ยกโยกรวันทา อยู่เบื้องหน้าพระองค์ ด้วยดวงใจ ยินดีขอเชิญร่วมอัญชุลี ชนทั่วแดนแผ่นดิน ถวายพรแด่พระองค์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องเรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปได้ร่วมกันประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์อย่างสมควรข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
พระทรงสัมภานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป นั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเอาใจใส่ปฏิบัติภารกิจแห่งเทศกาลมหาพุธและฟังพระวาจาหล่อเลี้ยงจิตใจจะได้ละทิ้งความเห็นแก่ตัวมีจิตใจจงรักภักดีต่อพระองค์และร่วมอธิษฐานภาวนาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับบรรดาพี่น้องทั้งหลายด้วยเถิดทางนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ บัดนี้ชาวอิสราเอลเอ๋ย จงฟังข้อกำหนดและกฎเกณฑ์ที่ข้าพเจ้าสอนท่านทั้งหลายให้ปฏิบัติ แล้วท่านจะมีชีวิตและเข้ายึดครองแผ่นดิน ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของบรรพบุรุษของท่านทรงมอบให้ท่าน ดูสิข้าพเจ้า สอนท่านให้รู้จักข้อกำหนดและกฎเกณฑ์ดังที่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทรงบัญชา เพื่อท่านจะได้ปฏิบัติตามในแผ่นดินที่ท่านกำลังจะเข้าไปยึดครอง ท่านจะต้องปฏิบัติตามอย่างซื่อสัตย์เพื่อชนชาติอื่นๆจะได้เห็นว่า ท่านมีความเข้าใจและปรีชาญาณเมื่อเขาได้ยินคำพูดถึงข้อกำหนดเหล่านี้เขาจะพูดว่า ชนชาติยิ่งใหญ่นี้เท่านั้นเป็นประชากรที่มีความเข้าใจและปรีชาญาณเพราะไม่มีชนชาติใด แม้ยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตาม จะมีพระเจ้าอยู่ใกล้ชิด ดังที่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเราทรงสถิตอยู่ใกล้ชิดเราทุกครั้ง ที่เราร้องทูลพระองค์ ไม่มีชนชาติยิ่งใหญ่ชาติใดมีข้อกำหนดและกฎเกณฑ์เที่ยงธรรมเท่ากับธรรมบัญญัตินี้ที่ข้าพเจ้ากำลังสอนท่านอยู่ในวันนี้ จงจำใส่ใจจงทำทุกสิ่ง จงทำทุกอย่างเพื่อจะไม่ลืมเหตุการณ์ที่ท่านได้เห็นกับตาตราบที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ อย่าให้เหตุการณ์เหล่านี้เลือนไปจากใจ ท่านจะต้องเล่าให้บุตรหลานของท่านฟัง พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ของพระองค์ เยรูซาเล็มเอ๋ยจงถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดสิโยนเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าของท่านเถิดเพราะพระองค์ทรงเสริมกำลังแก่ดานประตูเมืองของท่าน ทรงอวยพรบรรดาบุตรของท่านที่อยู่ภายใน เชิญรับ
จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
พระองค์ทรงส่งพระบัญชาของพระองค์ไปทั่วแผ่นดินพระวาจาวิ่งไปอย่างรวดเร็วพระองค์ประทานหิมะประดุจขนแกะและทรงโปรยน้ำค้างแข็งประดุจขี้เถ้าเชิญรับ
จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
พระองค์ทรงประกาศพระวาจาแก่ยาโคบประทานข้อกำหนดและกฎเกณฑ์แก่อิสราเอล พระองค์มิได้ทรงทำดังนี้เช่นชนชาติอื่นใด ไม่ทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่เขาเลย เชิญรับ
จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
เชิญยืน
ขอสรร
สรรเสริญ
เสริญ เยินยอพระองค์
เยินยอพระ องค์
ราชาธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร
ราชาธิรา ชผู้ทรงเกียรตินิรันด ร ข้าแต่พระเจ้าพระวาจาของพระองค์เป็นจิตและเป็นชีวิต พระองค์ทรงมีพระวาจาที่ให้ชีวิตนิรันดร
ขอสรรเสริญ เยินยอพระองค์ ราชาธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่าจงอย่าคิดว่าเรามาเพื่อลบล้างธรรมบัญญัติหรือคำสอนของบรรดาประกาศก เราไม่ได้มาเพื่อลบล้างแต่มาเพื่อปรับปรุงให้สมบูรณ์ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าตราบใดที่ฟ้าและดินยังไม่สูญสิ้นไป แม้แต่ตัวอักษรหรือจุดเดียวจะไม่ขาดหายไปจากธรรมบัญญัติ จนกว่าทุกอย่างจะสำเร็จไป ดังนั้นผู้ใดละเมิดธรรมบัญญัติเพียงข้อเดียวแม้เล็กน้อยที่สุดและสอนผู้อื่นให้ละเมิดด้วยจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ส่วนผู้ที่ปฏิบัติ <coughs> และสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติด้วยจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรสวรรค์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เวลาที่เราพูดถึง กฎเกณฑ์ หรือบัญญัติ เราคิดถึงเรื่องอะไร เพราะว่าเราต้องมา mindset ให้เป็นเรื่องเดียวกันก่อน เพราะว่ากฎบัญญัติเนี่ย มันคิดได้หลายสิ่งอย่าง ประการที่ต้นก็คือกฎหมาย ประการต่อมาก็กฎที่เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมกฎศาสนา หรือจะพูดถึงกฎ ที่อยู่ในใจเราเพราะว่าเราทุกคนก็รู้ดีว่า เมื่อเราไปทำไม่ดีกับคนอื่นเนี่ยมันก็มีความผิดบาปเกิดขึ้น เราพูดถึงกฎไหน หรือเราดูกฎหมายบ้านเมือง เราก็พบว่า กฎหมายบ้านเมืองสร้างขึ้นเพื่อการอยู่ร่วมกันให้มีข้อตกลงให้มีกฎเกณฑ์ แล้วมันก็ไม่สมบูรณ์เพราะเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา กฎของจริยธรรม บางทีก็ขัดแย้ง กับกฎหมายของบ้านเมืองล่าสุดก็เรื่องการทำแท้งเสรี กฎที่อยู่ในใจก็ขึ้นอยู่กับมโนธรรมอีกถ้าคนเติบโตมาในครอบครัวที่ดีการฆ่าคน คือปกติ หมายความว่าการฆ่าคนเป็นเรื่องที่ผิดบาปแต่กับบางประเทศชาติอาจจะรู้สึกว่าหรือเผ่าพันธุ์ ก็อาจจะไม่รู้สึกแบบนี้ก็ได้ พ่อเลยต้องการจะบอกว่า คำว่ากฎคำว่าบัญญัติของบทอ่านที่หนึ่งกับพอสารที่พระเยซูเจ้าบอกกับเราในเช้าวันนี้ก็คือว่าพระองค์มาทำให้ สมบูรณ์ พระองค์มาทำให้สมบูรณ์ กฎที่ทำให้สมบูรณ์ก็คือ กฎที่ต่อไปเนี่ย เราจะถือไว้ด้วยจิตตารมณ์ เราจะถือไว้ด้วยจิตตารมณ์เมื่อเราฟังเรื่องราวของมหาพจน์ต้องอดอาหารนู่นนี่นั่นบางทีมันก็อาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เมื่อเราถือไว้ด้วยจิตตารมณ์ด้วยจิตใจของเรา มันก็จะเติบโตพัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณของเราแต่ตรงนี้ ไม่ง่ายตรงนี้ต้องใช้ ทั้งประสบการณ์การเรียนรู้ทักษะความเชื่อที่ค่อยๆเติบโตตามการอ่านพระวาจาการเจริญชีวิตของเราเพราะฉะนั้นบัญญัติต่างๆที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเพื่อเราแต่บัญญัติที่ถูกสร้างในใจของเราให้เติบโตในใจของเราต้องผ่านการขัดเกลาเรียนรู้แล้วก็ต้องพึ่งองค์พระเป็นเจ้าดังนั้นเทศกาลมหาพจน์จึงเป็นโอกาสที่เราจะทำให้กฎในจิตวิญญาณของเรานั้นได้รับการพัฒนาเติบโตพระเยซูเจ้าตอกย้ำกับผู้คนในยุคสมัยของพระองค์เพราะพระองค์คงถูกตำหนิว่าไม่เห็นถือกฎเกณฑ์ใดๆเลยกลับมาทำลายสิ่งต่างๆด้วยซ้ำไปเพราะว่าชาวยิวในสมัยนั้นถือกฎแค่เพียงภายนอกถือกฎแค่เป็นแค่บัญญัติอย่างที่พ่อได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นที่สุดแล้วหัวใจของเราแต่ละคนจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ถือกฎเกณฑ์แห่งความรักและพยายามปฏิบัติความรักนั้นต่อเพื่อนพี่น้องต่อบุคคลรอบข้างและต่อทุกๆกิจการที่เราจะทำเป็นกฎเป็นบัญญัติที่พระเยซูเจ้าสรุปไว้แค่2ประการแต่ยิ่งใหญ่และก็สมบูรณ์ที่สุด ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทำเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงรับคำอธิษฐานภาวนาพร้อมกับเครื่องบูชาซึ่งประชากรของพระองค์นำมาถวายและทรงคุ้มครองบรรดาผู้ร่วมประกอบพิธีกรรมณที่นี้ให้พ้นจากภยันตรายทั้งปวงด้วยเถิดทางนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
และกำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหนเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นพระองค์มีพระประสงค์ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบพระคุณโดยละเว้นสิ่งฟุ่มเฟือยปราบความเห็นแก่ตัวจุนเจือผู้ขัดสนบำเพ็ญตนมีเมตตากรุณาตามแบบอย่างของพระองค์ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์ผ่ายไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลายก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโดยซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระฤทธิ์ของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ร่วมสถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจนแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเทน
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเม
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
นสถิตกับท่านด้วย
เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้ามิสมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขอให้การเลี้ยงจากสวรรค์ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับนี้บันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายศักดิ์สิทธิ์และชำระข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นจากมลทินทั้งปวงจะได้เหมาะสมกับพระสัญญาของพระองค์ในสวรรค์ด้วยเถิดตั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีมิสาจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้า441บนไม้กางเขนข้าเห็น เรือองค์ ทรงปรีชน ลูกทำบาปอย่าเชื่อบัวเบา ลูกแสนเศร้าเราใจ ดีคือเรา ผู้ทรง ปรีชนชีพไว้ เพื่อ